คือบ่เห็นอยู่ซับ
เอาลูกตาลบ่อยู่กับผู้อื่นเนาะ ไอ้นี่บ่กู
เด้ แม่น
เออเอา เลยไว้นั่น
ขอบคุณเด้อ
เงินกับเงินแม่แอนนาเงินแม่น้อยดอกพี่น้องเบาลี่นะมาเอาหน้า <laughs> แต่ว่าเขาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นดีเนาะเขาก็
แม่นหั้นแหละว่า
บ่ได้นั่น ไปบ่อนใดก็ผู้ละ20 30ผู้4 50ไปนี่ก็หลายบ่อนมันเบิดได้พี่น้องกัน บ่ยังมีแต่ว่าบอกไอ้โก้ไว้นะ
โดยโดยโดย
เด้อ เมื่อใดนั่นแหละเพราะว่าด้วยข่อยเองนี่ข่อยขับรถไถบ่เป็น สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เบาลีก็อยู่เฮือนชาวเทือง เฮือนชาวเทืองพี่น้องเนาะ ช่องเราคือโซนเด้อพี่น้องแม่นล็อกบ้านอีกแล้วบ่ สบายดีชาวเทืองสบายดี
สบายดี
เห็นอยู่บ่ดิ
เห็น
เห็นนั่นนึงบ่
เห็นละหั่นน่ะ
เออ หาบ่อนนั่งไปนั่งเตียงก็ได้บ่ไล่ได้มาที่โน่นเจ้าน่ะ ไปย่านทั้งมวลเด้อปลาตัวใหญ่ๆ เออพุ่นนั่งพุ่นก็ได้ในเรื่องพุ่น นั่งอยู่ขอนไม้นี่ก็ได้ย่านมาเจ้าคุก อยู่มาเจ้าคุก
ลงลงลง
เด้นะ นั่งนั่งนั่ง นั่งก่อน เจ้าไปทางนู้นไปไหนวะนะพี่เจ้าน่ะ เออได้แล้วเห็นหุ่งบ่
เห็น
อ้าวสบายดีก็นึงจะเรื่อง
สบายดีว่าสบายดี
เดี๋ยวนี้นะคือแบบนี้จะเรื่องค่อยจะมีโครงการแบบนี้ค่อยเสนอผู้ใหญ่ไป ว่าค่อยน่ะอยากเจาะน้ำนะให้เจ้าสองครอบครัวน่ะใช้น้ำกันค่อยสิเจาะใช้ดินคนนี้
โดย
เจ้าเห็นดีบ่
เห็นดีอยู่
เพราะว่าว่าง่ายซะเจ้านี่เที่ยวไปเอาน้ำเพื่อนเบาหมานมัน
โดย
เจ้าก็เกรงใจเพิ่น
โดยแม่
แม่นถึงว่าอันผู้เพิ่นช่วยเหลือเบาหมานน่ะสิบอกไปเอาโลดไปเอาโลดแล้วก็ใจดี
แม่นเพิ่นก็ใจดี
แต่ว่าเจ้าก็เกรงใจเพิ่นอยู่ดีเนาะ
ก็เกรงใจอยู่ดีและไปเอาของเพิ่นเนาะ
แม่นไผเฮาบ่ได้เสียน้ำเพิ่นแม่นบ่
โดยบ่ได้เสียบ่มีเงินเสียนำเพิ่นดอก
<laughs> แล้ว
มีแต่แม่ฮักประมาณเพิ่นบอกว่าไปเอาโลดบ่ต้องเสียดอกแม่เสียให้เพิ่นว่าก็เกรงใจเพิ่นอยู่
แม่น อย่ามาอีกนะกว่ามันไกลโพดมา เออโอเค ก็คือ เจ้ามีโทรศัพท์บ่
มี
เออเวลาอันนั้นเราค่อยสิเอาเบอร์เจ้าไว้ หลัก
โดย
แบบนี้ค่อยน่ะสิให้เจ้าน่ะ กับผัวน่ะไปแก้เอาน้ำอยู่เพื่อนประมาณหันมาเจาะน่ะ
โดย
ค่อยคอแห้งน้ำเจ้านะให้เจ้าออกแห้ง
ได้บ่ โดยโดยเป็นหยัง
มื้อใดเพิ่นสิมาเจาะแล้วค่อย ให้เจ้าน่ะเอากระถางลุงวันไส้หันตัวมันใหญ่อ่ะ
โดย
กับทางเจ้านี่แล้ว
โดย
ได้ใช้ สองทางทางใหญ่นี่ บ่พอกับเที่ยวไปเอาจนพอเฮือนประมาณ
โดยโดยได้บ่เป็นหยังบ่
เดี๋ยวค่อยสิเสียค่าไผให้ประมาณน้ำใจให้แล้วดอก
โดย
แล้วก็ค่อยสิโทรขอน้ำแม่ฮักของประมาณนั้น โทรขอน้ำเพิ่นเพิ่นบอกข่อยอยู่เพิ่นก็เป็นแม่ฮักข่อยคือกันเพิ่นก็โทรมาเล่นน้ำข่อยเรื่อยๆคือกัน ເພິ່ນກໍໄດ້ ເພິ່ນເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອຂ້ອຍຢູ່ ອັນແມ່ຮັກປະມານກໍໄດ້
ໂດຍ.
ແລ້ວຂ້ອຍຈະຂໍແຮງນຳເຈົ້າຫັ້ນນະ.
ເປັນຫຍັງວ່າ
ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໄດ້.
ຊັກໃຫ້ຊຸມເຈົ້າໃຊ້ແລ້ວ ຂ້ອຍຊັກໃຫ້ຊຸມເຈົ້າໃຊ້.
ໂດຍ.
ລະເປັນຫຍັງຂ້ອຍຈັ່ງສັກໃສ່ດິນຂ້ອຍແບບນັ້ນ ເພາະວ່າໃນພື້ນວ່າງົບນະ ມັນມີເທົ່າແຕ່ອັນນັ້ນ ມັນມີເທົ່າແຕ່ສັກສ້າງນະໜ່ວຍດຽວ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍສະເໜີເພິ່ນລະຢາກສັກໃຫ້ ແຕ່ເຈົ້າສອງຄອບຄົວນີ້ໄດ້ໃຊ້ນຳກັນ.
ໂດຍ. ເປັນຫຍັງສັກຢູ່ດິນນຳເຂົາກໍໄດ້ກັນ ແລ້ວບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຄັນສົມມຸດສັກໃສ່ດິນເຈົ້າ ມັນເປັນຂອງເຈົ້າ ສັກໃສ່ດິນຊາວ ເອີຍ ແມ່ນ ປ້າແກ້ວ ມັນເປັນຂອງແມ່ຕູ້ແກ້ວເດ້ເນາະ.
ເອີ ດິນເພິ່ນ ເພິ່ນຊິວ່າແຫຼະ.
ເວົ້າບໍ່ສ້າງໄດ້ອະນາຄົດ.
ແມ່ນລະ.
ສົມມຸດໃນອະນາຄົດເນາະ ໃນອະນາຄົດເດີພີ່ນ້ອງ ເວົ້າບໍ່ສ້າງ ສ້າງນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເພ. ສົມມຸດ 5 ປີ 10 ປີໄປ ເບົາລີຄືຈະຂາຍດິນຕອນນີ້ນີ້ ເບົາລີຊິສັກໃຫ້ໃໝ່.
ໂດຍ.
ສັກໃຫ້ໜ່ວຍໜຶ່ງ ສັກດິນໃຜກໍໄດ້ບັດນີ້ <laughs> ສັກແທນນະນະ ເບົາລີບໍ່ ແບບບໍ່ຂາຍທັງສ້າງດອກໄວ້ ວ່າຊັ້ນຊະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີຄວາມຈຳເປັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍຊິໄດ້ອັນນັ້ນ ຄັນຊິໃຫ້ອອກມາຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ອອກມາຢູ່ແລ້ວ ເບົາລີ.
ເຮືອນກໍມີເນາະ.
ແມ່ນ ເຮືອນຢູ່ພຸ້ນກໍມີ.
ຫຼັງໃຫຍ່ເນາະ.
ເວົ້າບໍ່ໄດ້ວ່າທຸທີ່ໃຫຍ່ ເພິ່ນຢາກເຮັດແນວໃດກໍເຮັດເນາະ.
ເທົ່າທຸທີ່ໃຫຍ່.
ລາງເທື່ອລູກເພິ່ນເອົາເມຍມາ
ຈັກແລ້ວ ລາງເທື່ອແມ່ເຖົ້າທຸທີ່ນະ ເອົາແຊງ ມ.1 ມາແຕ່ນັ້ນ ແລ້ວພໍດີເພິ່ນໄລ່ມາ.
ໄລ່ມາຢູ່ນີ້ຕິ.
ແມ່ນ ໄລ່ມາ. ເວົ້າອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ບ້ານດົງເມືອງແງວນີ້ ບໍ່ແມ່ນເວົ້າເພິ່ນ ບາງຄອບຄົວກະຖືກໝູ່ຫາວ່າບໍ່ດີ ກໍເລີຍໄດ້ຍົກຍ້າຍອອກມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າຫາວ່າເປັນປອບຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ບາງຄົນກະບໍ່ໄດ້ເປັນ ແຕ່ວ່າ
ເປັນ ໝູ່ກໍວ່າເປັນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ແນວໃດໝູ່ຊັງລະໝູ່ກໍຫາໃສ່ ແລ້ວກໍພາຫຸ້ມພາກັນເວົ້າ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ສະບາຍໃຈ ແລ້ວກໍໜີຄົນ. ບາງຄົນບໍ່ໜີກໍມີ ແຕ່ວ່າໝູ່ຮັກດູຖູກເນາະ. ມາພີ້ແລ້ວເພິ່ນຮັບເອົາ ເພິ່ນຮັບເອົາ ຮັບຮອງເອົາ ແລ້ວກໍໄດ້ເປັນພົນລະເມືອງບ້ານອັນນີ້ ຊົ່ວລູກຊົ່ວຫຼານວ່າຊັ້ນຊະ. ແລ້ວກໍຄືສາວເທືອງນີ້ກໍ ລາວກໍຍົກຍ້າຍມາແຕ່ທາງອື່ນບໍ່ຈັກ.
ຍົກຍ້າຍມາແຕ່ທາງອື່ນ.
ແມ່ນ ລາວກໍຍົກຍ້າຍມາຕັ້ງແຕ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍ
ນຳມາຢູ່
ເນາະ.
ທີ່ຈິງກໍບໍ່ແມ່ນບ້ານຂ້ອຍດອກ.
ບ້ານເຈົ້າຢູ່ໃສແຕ່ເກົ່າ?
ບ້ານປາໄຫຼກົກຕານ.
ຢູ່ໃສລະ?
ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ທາງກະຈຸບ້ານນາບໍ່?
ບ້ານກົກຕານ ເຂົາເອີ້ນວ່າບ້ານຫຍັງ ບ້ານກົກຕານ ປາໄຫຼກົກຕານແມ່ນ
ແມ່ນ ໂນນປາໄຫຼນະບໍ່?
ປາໄຫຼ ປາໄຫຼກົກຕານ ປະມານ
ໂອ້ ບ້ານກົກຕານ ແຕ່ກີ້ມີໝູ່ຢູ່ບ້ານກົກຕານຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ກີ້ນະ.
ມີແຕ່ລາວເທິງເດ້ຢູ່ທາງນັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ບ້ານເກີດຂອງຂ້ອຍແຫຼະ. ແລ້ວກໍຍ້າຍ ມີແຕ່ຍ້າຍໄປເລື້ອຍນະ ໂດຍ ຍ້າຍນຳແມ່ ໂດຍ ຍ້ອນວ່າຄວາມບໍ່ມີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືວ່າສາວເທືອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງແຈ້ງຢ່າງນີ້ກ່ອນ ແຕ່ກີ້ນະລາວຢູ່ດິນອ້າຍຕຽງທອງຊື້ໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວລະລາວເອົາດິນຕອນນັ້ນນະ ສົ່ງເພິ່ນຄືນ ລະເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ ລະມາຊື້ຕອນນີ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຢູ່ຫັ້ນນະ
ມັນກໍ
ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນ.
ແມ່ນ ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນຢູ່ຫັ້ນ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍເພິ່ນເອົາດິນ ເອີຍ ເອົາດິນຄືນ ແລ້ວເພິ່ນເອົາສົ່ງເງິນມາໃຫ້ ແລ້ວກໍມາຊື້ດິນຕອນນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວ ແບບວ່າວິນວິນທັງສອງຝ່າຍ ບໍ່ໄດ້ມີ ເລື່ອງບາດໝາງກັນບັດນີ້ ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ ລາວຕັ້ງໃຈຂາຍໂຕນັ້ນນະ
ບໍ່ໄດ້
ລາວບໍ່ໄດ້ຕັ້ງຂາຍ
ມັນຈຳເປັນ
ປ່ຽນເອົາວ່າຊັ້ນຊະ ຍ້າຍທີ່ຢູ່
ຈຳເປັນເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຮ້ອນມາເພິ່ງເຢັນ.
ໂດຍ ມາຢູ່ນຳນາຍບ້ານເນາະ. ກໍຄືເຈາະນ້ຳນີ້ ຄິດວ່າຈະເອົານ້ຳນຳນາຍບ້ານ ແຕ່ວ່ານ້ຳເພິ່ນກໍເບິດໄວ.
ນ້ຳເພິ່ນບໍ່ມີ ນ້ຳເພິ່ນກໍໄດ້.
ໄດ້ຍິນວ່ານ້ຳເພິ່ນເປີດໄດ້ລະຄຸລະໃດນີ້ ອາບຈົນຊິບໍ່ທົ່ວວ່າ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍອາບບໍ່ທົ່ວ.
ເລີຍບໍ່ຢາກລົບກວນເພິ່ນ ຈິງໆເພິ່ນໃຈດີເດ້.
ເພິ່ນກໍໃຈດີຢູ່ ເພິ່ນກໍໄດ້ ແຕ່ລະເທື່ອມາແຕ່ທຳອິດກໍໃຊ້ນຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາງ່າຍ ເພິ່ນນະພາເຈົ້າອອກມາຢູ່ພີ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນອີ່ຕົນເຈົ້າ.
ແຕ່ກ່ອນກໍຢູ່ໃນວັງນັ້ນແຫຼະ ໜີຈາກຫັ້ນແລ້ວກໍໄປຢູ່ໃນວັງຂ້ອຍອັນນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍດິນໃຜບໍ່ຈັກ ແລ້ວເພິ່ນໄປເຫັນ ແລ້ວເພິ່ນກໍຮຸບມາຢູ່ພີ້.
ຂ້ອຍບອກແມ່ຕູ້ແກ້ວແລ້ວມື້ນະ ບອກແມ່ຕູ້ແກ້ວວ່າລາງເທື່ອໄດ້ ຂ້ອຍວ່າ ເພາະວ່າຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເງິນເດ້ ມື້ນີ້ຂ້ອຍໄດ້ເງິນມາແລ້ວ ມາປະມານມື້ສອງມື້ນີ້ແລ້ວ ຂ້ອຍຊິນັ້ນ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິແລ່ນໄປເບິ່ງກ່ອນວ່າເຂົາວ່າງມື້ໃດ ແລ້ວມື້ໃດເຂົາວ່າງ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຂົາມາແຕ່ເຊົ້າ ໃຫ້ເຈົ້າໄປແກ່ນ້ຳໄວ້ ແກ່ໃສ່ລົດໄຖເນາະ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າກັບອັນໄອ້ໂກະແລ້ວລົງມາຮົ້ວແຖວນີ້ແຫຼະນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນເຈາະໃສ່ແຈນີ້ນະເນາະ ມັນຈັ່ງໃກ້ທ້ອງເຮືອນເລີຍ.
ເພິ່ນເຈາະໃສ່ກໍໄດ້.
ເຈາະໃສ່ອັນດິນຂ້ອຍນະ ເຈາະມາໂລດ ຂ້ອຍບອກລາວແລ້ວ ລຸງວັນໄຊນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບໍ່ມີໃຜຮ້າຍດອກ ລາວຢ້ານແມ່ນເຖົ້າປັນຮ້າຍ <laughs> ລາວໂຫດເດ້ແມ່ນເຖົ້າປັນ ເພິ່ນເວົ້າດອກ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ລາວໂຫດເນາະ.
ຢູ່ ລາວຄົນບໍ່ເຕັມ ເວົ້າຊື່ໆຊະ.
ລາວຄົນບໍ່ຮ້ອຍ
ລາວຄົນບໍ່ເຕັມບໍ່ຮ້ອຍ.
ກິນເຂົ້າຍັງມື້ນີ້ນະ? ໂອ້ຍ ນັກກິນລູກເດ້ ໄປໃສເບິດນີ້?
ໄປໃນບ້ານ.
ໄປໃນບ້ານ. ຍາຍແກ້ວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເນາະ?
ບໍ່ ຍາຍແກ້ວບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ດົນແລ້ວ ຈັກເພິ່ນໄປໃສ.
ຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼ້ວ ຫວ່າງສອງມື້ທີ່ແລ້ວຂ້ອຍໄປຍັງເຫັນລາວຢູ່.
ແຕ່ຫວ່າງມື້ວັນຄານນະ ຂ້ອຍມາແຕ່ດົງຄຸງ ແລ້ວຂ້ອຍກໍແວ່ເອົາຂອງກິນ ແວ່ເອົາຂອງກິນໃຫ້ເພິ່ນ.
ຢູ່ສວນບໍ່ໄດ້?
ແມ່ນ.
ມື້ເຈົ້າເມືອ ອັນແມ່ຍ່າເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເສຍນະ?
ເພິ່ນເສຍ ຍ່າເຖົ້າເພິ່ນເສຍ.
ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າຂອງອັນນັ້ນບໍ່? ແມ່ເຖົ້າຂອງ
ແມ່ຍ່າຂອງເພິ່ນ.
ແມ່ຍ່າ ແບບຍ່າຂອງລາວ
ແມ່ຂອງພໍ່.
ໂອ້
ແມ່ຂອງພໍ່
ແມ່ໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ໃຫຍ່.
ແລ້ວເມືອເຮັດວຽກຊ່ອຍເພິ່ນ.
ໂດຍ ລູກເຈົ້າຈັກຄົນລູກເຈົ້າ?
ລູກຂ້ອຍຫ້າຄົນ.
ລູກຫ້າຄົນ ໄດ້ທ້ອງອີກຜູ້ໜຶ່ງເປັນຫົກ.
ແມ່ຍັງບໍ່ໄດ້ທ້ອງ.
ນັ້ນແຫຼະ ກໍຄືເບົາລີນີ້ບໍ່ຢາກແບບວ່າ ຄັນເຈາະໃຫ້ແມ່ຕູ້ແກ້ວກໍຢ້ານເດັກນ້ອຍກັບເດັກນ້ອຍກໍຊິຜິດກັນອີກ ກໍເລີຍຕຸເຈາະໃຫ້ນຳກັນ ຖ້າມັນເພກະ ຖ້າເຈົ້າກໍໂຮມເງິນກັນແປງແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນີ້ຊິເອົາທໍ່ຂອງແທ້ ຊິສັ່ງບອກເພິ່ນເອົາທໍ່ຂອງແທ້ມາໃສ່ໃຫ້ ທໍ່ແບບວ່າໃຫ້ມັນດີໂລດຫັ້ນນະ ຢ້ານເດັກນ້ອຍຍວກ ແລ້ວຢ້ານມັນຫັກໄວ ບໍ່ວ່າລູກເພິ່ນລູກໂຕໃດນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຫຼານຂ້ອຍຄືກັນ ຄວາມດື້ນະ ບໍ່ແຕກຕ່າງກັນດອກເດັກນ້ອຍນະ ຄືວ່າເຮົາແຕ່ຍັງນ້ອຍກໍຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ມັນດື້ແຕ່ລະຄົນນະ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ມັນທົນທານແດ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
จักเพิ่นสิมาหรือบ่แม่ใหญ่แก้วก็ได้ ไปถามเพิ่นชุดนั้นก็โอ้ยย้านบ่ส่งดอกเพิ่นว่า
บ่เป็นหยังเฮา
ท่าลูกเพิ่นว่าเพิ่นยังท่าลูกเพิ่นอยู่
หาดู
ไปทาอยู่ซิอยู่พุ่นบ่สวนอ้อยบ่
แม่นลูกชายเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดเวียกแถวหั้นแหละ
แม่เพิ่นมาอยู่ดอกข่อย
ท่าลูก
ถามมาแล้วก็มีน้ำมีในก็มีโอกาสก็สิได้เมื่ออยู่ดอกเพิ่นว่าเมื่อ
ว่าจักเจ้าสิท่าหยังเด้แม่เฒ่าเอ้ยมาอยู่เรือนแล้วเจ้าสิปะให้เรือนเป็นเรือนร้างบ่วะบอกเพิ่น
แม่น
แหว่ไปบอกเพิ่น
แม่นแล้วเราจมมันบ่มีน้ำคันสิเห็นไปหิ้วน้ำก็หิ้วยากนะเราว่า
เลาหิ้วยากอีกอย่างเลาก็เจ็บในมืออันนี้เลานี่นะซูนอิหยังก็มีแต่เลือดออกหั้นนะ
เนาะเราเฒ่า โอ้
มือเลาน่ะลางเทื่อก็ในนี่มันก็สิอันอิหยังมันแตกมันฉีกออกแล้วก็เลือดไหลแล้วบาดนี้ จักเลาเป็นอิหยังของเลา
โดย จักนาทีแล้วนี่
เก้า
โอ้เก้าหนึ่งให้เจ้าไปเอาโทรศัพท์มาไว้ข่อยจะเอาเบอร์เจ้าไว้แล้วข่อยสิโทรมา
โทรศัพท์อยู่นำลูก
เจ้าจื้อบ่ล่ะ
<laughs>
ชื่อ
ไอ้ว่า เบอร์
ดินเพิ่นเบิดบ่บริเวณนี้นะคะ
ดินผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
มาเบอร์มา
ทำสิมาอยู่เนาะ
020
020
77402
77402
709
709เบอร์ข่อยสิโทรก่อน จักเขาจะว่าเขาเล่นเกมบ่แล้ว จักปีแล้วผู้ใหญ่ผู้ถือโทรศัพท์ไป
15 ปี
โอ้เราก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ขออภัย หมายเลขที่ท่านโทรหาในขณะนี้ได้ปิดเครื่อง
นี่เด้ เรียบร้อยลูกชายก็ได้ ญาติโทรศัพท์กันอยู่ ให้อยากได้เพิ่นแม่น
อยู่หาคนพุ่นเนาะ หาคนพุ่นหมอหนึ่งยังหมอหนึ่งได้
ยังหมอหนึ่ง บ่
เบอร์นี่แท้ๆเนาะ
แม่นเบอร์นี้แท้ๆ
ขออภัย
คันมือใดข่อยคันข่อยโทรเจ้าบ่ติดหรอกข่อยสิโทรหาแม่ตุปันให้แม่ตุปันมาบอกให้เด้อ
เออ
คันข่อยโทรหาเจ้าบ่ติดเด้อ
โทรบ่ติดก็ทางเฟซก็เราก็มีเบอร์บ่าวอยู่เด้ทางเฟซนะ
จะมีอยู่บ่
มีหั้นแหละ ในเฟซก็ได้มี
หลงเลยพี่น้องหลายคนในเฟซก็เนาะ
เฟซของอันเฮาน้ำก็มี
เออได้เดี๋ยว
มีบ่
มี
บัดตอนแรกเราเจ้าทักหาข่อยเด้อข่อยบ่จักเฟซอะหลง
โดย โดย
นะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นความหวังดีอยากเฮ็ดอยากตัดปัญหาทะเลาะกันเรื่องน้ำ เลยตัดปัญหา คือเว้าแหละเว้าคันจ้อให้ผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง
อืม
จ้อให้ตุ๊กแก้วยังเจ้าจ้อให้เจ้ายังตุ๊กแก้วนะข่อยก็เลย
เพิ่นก็บ่มีปัญหาหยังดอกตู้แก้วเพิ่นก็จ้อเพิ่นเพิ่นก็ให้ใช้เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่ดอกเพิ่นนั่นน่ะ
แม่นอยู่ในเดี๋ยวนี้
แม่น
เว้าบ่สร้างหลายคนเฮาสะเทืองเลย เว้าบ่สร้าง
ก็จังว่าเบิ่งว่าเพิ่นบ่ขี้ถี่นะลางเทื่อเพิ่นได้อิหยังเพิ่นก็มาให้น้อยกินได้
แม่ ทั้งที่เรา ยากอยู่แล้วเนาะ
แม่นเราก็อยากเทื่อเพิ่นน่ะได้หั้นได้นี่เพิ่นก็เอามาให้กิน
อืม
เทื่อก็น้อยได้แล้วเราก็ไปให้เพิ่นกิน
นี่ละ เทืองน้องเนาะสาวเทืองแต่ค่อยมาเจอแล้วแรกๆแม่นเราได้ลูกสองคนยังบ่จัก <laughs> สามเนาะ
ตอนนั้นน่ะก็สี่คน
สี่แล้วบ่ แม่นบ่เนาะวันนี้พูดน้อยๆนะเนาะ
ผู้หญิงเบิด ผู้น้อยๆนะอยู่นำสาวงาม เพิ่นเลี้ยง มาเลี้ยงลูกผู้หญิงก็เลยปล่อยให้เพิ่นลูกผู้หญิงน่ะเลี้ยงบ่ได้เลยปล่อยให้เพิ่นเลี้ยง
เพิ่นเจ็บไข้ดูบ่
แม่นเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นไข้เป็นหนาวดุหั้นนะเพิ่นเป็นไข้ดุเลยเอาให้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นผู้เลี้ยงลูกผู้หญิงได้ บางเทื่อมันก็มามันอยากมาแล้วก็มาพี่แหละ ลูกสาวก็ได้
ได้
ใหญ่แล้ว4 ปี 5 ปีแล้ว อยู่นำเพิ่นก็สบายอยู่ลูกก็ได้มาอยู่นำเขาน้อยมันลำบากอดๆอยากๆ
แล้วว่าไงช้าให้เพิ่นเลี้ยงซอยเนาะให้ผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยง
แม่น เพิ่นเลี้ยงช่วย
ซอยดีใจอยู่ว่าข่อยสิจ่อน้ำมาให้ใช้นี่
ดีใจแล้ว
พื้นอยู่แล้วเนาะ
สิมีบ่อนซักผ้าแล้วเบิ่งแหน่
อาบน้ำเนาะ
แม่นเสื้อผ้าก็เบิ่งแหน่บ่ได้ซักบ่มีน้ำบ่มีใน
แม่น มันลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
ลำบากบ่มีน้ำ
ลูกเพิ่นหลายคนแล้วเสื้อผ้ามันก็เปื้อนไว้เด้คนน้อยนุ่ง
แม่นมันก็เปื้อนไว แล้วก็ทีนี้ก็ว่าบ่มีเครื่องใช้ที่จริงก็มีใช้หลายอยู่เครื่องน่ะ หากมันบ่มีน้ำซัก
โอ้เดี๋ยวเฮาไปแก้เป็นทางไว้นี่ถ้าใช้ซักผ้าอีหยังมันบ่อยากพอ
บ่พอและอีกอย่างเราก็ต้องได้ใช้หลายทางหั้นนะเพราะว่าน้ำเพราะว่ามันต้องเปลืองเนาะซักเสื้อผ้า
ทาง กับเด็กน้อยนั้นหลาย
แม่นมันเปลือง
เด็กน้อยหลายเลยเวลาอาบน้ำอาบในหลายคนอาบได้พี่น้องเอ้ย
หลายคนอะ ก็เกรงใจเพิ่นน่ะก็ปานนี้แล้วเนาะเพิ่นว่าอ้าปะคืออันเบิดไวแท้เพราะว่าอีก
ไป
เพิ่นก็เว้าแล้วแม่นอยู่เพิ่นบ่เว้าต่อหน้าลางเทื่อเพิ่นเว้าลับหลังเราก็มี
หรือว่าเพิ่นบ่เว้าเฮาบัดเกรงใจเพิ่นเองเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นเรื่องเว้าน่ะเพิ่นบ่ทรงสิเว้าดอกพี่น้องเนาะ
บ่ส่งดอกเพิ่นน่ะบ่เคยเว้าจักเทื่อดอก
แม่นเพิ่นก็ใจดีได้ ไอ้มาแล้วเป็นคนแบบซื่อๆคนหนึ่งพี่น้องเนาะใจดี
บ่เคยเว้าจักเทื่อลางเทื่อบ่เห็นนั่นบ่เห็นเราไปเอาแล้วเพิ่นก็มาบอกแหละ
ดูพร้อม
เอาน้ำในใช้เพิ่นว่าเพิ่นมาแล้วปั่นรถถีบมาแล้วเห็นแล้ว เอาน้ำในใช้คือบ่เห็นไปเอาน้ำหลายมื้อหลายเดือนแล้วอะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยบ่ได้อาบน้ำเป็นทิศแล้วเจ้าบ่ว่าสิ <laughs> เลี้ยงงัว
มันเพิ่นก็ปลูกหลายเนาะ
กินหยังอันนี้กินลำมันนี่วะ
กินมัน ว่าผู้ใหญ่บ้าน
มันเพิ่นบ่นี่
มันคือตุต่ำแท้นี่มีหัวอยู่นี่
มันเพิ่น เฮ้อนะบางอันบางลำก็บ่มีหัวนะ
อยู่มัน
มีหัวอยู่ว่ามันน่ะคือลำต่ำแท้
<laughs> คืออะไรล่ะ
โอ้โดดได้หลายโลอยู่ได้น่ะ
<laughs>
แม่บ้านพี่น้องเนาะพ่อบ้านแล้วก็แม่บ้าน ฮะคอยก็มาแจ้งคำนี้แล้วสะเทืองไอ้มาแจ้งเจ้า
โดย โอ้ยดีใจนะนี่
แจ้งเจ้าไว้มื้อใด สิเข้ามาแล้วคอยสิโทรเด้อมื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นให้เพิ่นเข้ามาเจ้าห้ามเพิ่นก็บ่อยากหึงเพราะว่า
โดย
อันเฮาเจาะในแจมันเลยสิให้ลุงมันใส่เว้นหัวไว้ เด้
โดย
เราให้เราเฮ็ดหัวไว้ปลูกนั่นปลูกนี่แล้ว แต่เราเว้นหัวไว้ บน ทางน้ำเนาะบ่ได้ให้เจ้าใช้ เจ้าก็เฮ็ดหัวเอาแล้วแต่เจ้าบัดนี้
โดย
โอ้ย
ปล่อยให้มันเต็ม หลบอยู่เลยนะ
บ่าวลิจะเอาเงินให้ สาวเทืองจะ50,000ไว้ ซื้อปลาทูกินพี่น้องเนาะซื้อลูกลาป่นหรือว่าปิ้งโอ้ได้หลายเติบได้ปลาทูนะเนาะสาวเทือง
แต่หลายนั่นแหละโดย
ลุงตาลคือบ่เห็นอยู่ซับ
เอาลูกตาลบ่อยู่กับผู้อื่นเนาะ ไอ้นี่บ่ไอ้กุ
เด้ แม่น
เอออะ เลยไว้นั่น
ขอบคุณเด้อ
เงินกับเงินแม่แอนนาเงินแม่น้อยดอกพี่น้องเบาลินะมาเอาหน้า <laughs> แต่ว่าเขาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นดีเนาะเขาก็
<laughs> แม่นนั่นแหละว่า
บ่ได้นั่น ไปบ่อนใดก็ ผู้ละ20 30ผู้4 50ไปนี่ก็หลายบ่อนมันเบิดได้พี่น้องกัน ก็ยังมีแต่ว่าบอกไอ้โก้ไว้นับ
โดยโดยโดย
เด้อ เมื่อใดนั่นแหละเพราะว่าด้วยข่อยเองนี่ข่อยขับรถไถบ่เป็น <laughs> อีหลีได้ข่อยบ่ได้เป็นใด
ข้าบ่เป็นแหละ
ครับบ่ครับเป็นแต่พวกคุณใดพวกรถใหญ่นี่ได้อยู่
เพิ่นว่าสิให้บ่าวขับเองซะดอก
บ่ได้ดอก ไอ้ดอกพากันเอาล้ออยู่เนาะพี่น้อง
หยอกหยอกหยอกเอาแบบบอกว่ากับอันกำเขามันเนาะ
อ่า
ให้อันลูกหลานให้ละอยู่
แฮงญาติอยู่พี่น้องเนาะ ขับรถไทยนี่มันเป็นตาญาติกว่าขับรถอันอื่น
โดย
แต่ว่าเห็นเด็กน้อยเขาเด็กน้อยๆก็ขับได้ที่จริงนะ
ย่านนะ
เดี๋ยวเขาดื้อเนาะเขาดื้อครับมันก็เป็นน่ะ
เลย
ตะกี้เขาน้อยก็ขับคือกันรถไถ
เจ้าก็ขับบ่
ครับ
<laughs>
<laughs> มันดีดแล้วก็เลยหลาบเลยเดี๋ยวนี้มันดีดจนตกตะคองไหน
ว่าไงครับเป็นผู้หญิงเนาะ
แล้วกำเดียวกับยังเนาะเฮาบ่แห้งหั้นนะ
แม่น แม่น กี้ก็ขับคือกันรถไถ ไปชี้เขาเงินเอาเข้าไปชี้น่ะก็ขับรถไถไป แต่ขาอันขากลับมาบัดมันดีดบัดนี้ตกตะคอง <laughs> อย่าเลย
โดยเอาบัดมือนั่นพุ่นละบัดนี้บัดมือได้เข้ามาเจ้าน้ำพุ่นละมันจังเจอกันอีก เนาะ
โดย
แจ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ถ้าค่อยโทรบท ติดค่อยสิโทรทางเฟซคันโทรทางเฟซบ่ได้ค่อยสิโทรหาแม่ตู้วันไซ
โดย โดย
แต่แล้วมาบอกให้เด้อมือเพิ่นสิเข้ามานะค่อยสิแล่นไปถามเพิ่นก่อน
โดย โดย
อยู่บ้านอาซายนี่แหละ อันพนักงานเจาะน้ำเพิ่นก็ได้เพิ่นฮู้อยู่ดอกอันทางเฮือนผู้บ้านเพชรเนาะบอกเพิ่น
แต่ก็ฮู้ คืออันในบ้านในทรายนี่คือมีอัน เนี่ยผู้เจาะน้ำนะ บ่าวหยังบ่าวดำบ่ตะกี้เพิ่นก็มาเจาะน้ำแถวนี้
แม่นบ่ บ่าวดำบ้านนี้พี่น้องไผเนาะ
ตะกี้เพิ่นก็เจาะน้ำอยู่บ้านนิคมนะเท่าใดหน่วยพวกน้ำตะกี้เพิ่นก็ติดป้ายแถวอันนี้นี่แถวกงไม้ตอกแถวกลางบ้านติดเพื่อนนั่นน่ะก็มี
โอเค
เพื่อนบ่าวเก้าน่ะก็บ่าวดำนี่แหละมาเจาะ
เดี๋ยวค่อยจะ
บ้านนาชาย
ไปแวะเพิ่นเพราะว่าค่อยเห็นเพิ่นขึ้นรถเพิ่นเลย ในทางแวะบ้านค่อยนะ เดี๋ยวรถไปใส่น้ำมันแล้วก็สิแวะถามเพิ่นเลยพี่น้องเนาะเพิ่นว่างมื้อใดก็ให้เพิ่นมามื้อนั้น ให้เพิ่นมาให้ก่อนเพิ่นนั่นก็ได้ประมาณถ้าได้มามื้ออื่นแฮงดี
โดย
มื้ออื่นแฮงดีคันได้มามื้ออื่น ถ้าบ่ได้มื้ออื่นก็แม่นมื้อฮื้อ เนาะสองมื้อนี่ล่ะอยากฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วนะพี่น้องเนาะ
แม่นเลย
อยากเฮ็ดมันแล้วไวๆ เฮาก็บ่อยากให้มันค้างคา สิบอกเพิ่นเอาท่อของแท้มาใส่ให้ แท้ทำสิแท้ได้บอกเพิ่นน่ะ โอ้ย
ย่านแต่เลวกันกับแม่ตู้นี่เด้อ
ตู้ใด ตู้มันใช้อยู่บ่
บ่กับเมียเพิ่น ย่านอย่างเดียวแหละผู้น้อย
บ่เลี้ยวบ่เลี้ยวข่อยบอกไว้แล้ว ข่อยบอกไว้แล้ว บ่เลี้ยวดอก เราคือ เว้าปานนี้ก็ยังสิเลี้ยวอยู่บ่เพราะว่าข่อยบอกแล้วข้างแน่แหละนี่เนาะ
ย่านแท้ผู้น้อย
บ่ย้านก็ย่าบ่ย้านบ่ย้าน เราบ่ต้องย้านดอก เพราะว่าพอตู้วันชัยบอกแล้วเราบอกให้ก็ค่อยสิเอาให้เองว่าตู้วันชัยบอก บ่ต้องย้านเด้อ
โดย
อย่าย้านเด้ข่อยบ่ได้ให้ย้านเนาะ จักนาทีแหละ
19
ฮะ ห่านลายเลยเด้เนาะโอเควันนี้เดี๋ยวค่อยสิกลับก่อนมันก็ค่ำแล้ว
แม่
กลับไปน้ำลูกน้ำเต้าพาลูกเอาเต้าอาบน้ำเนาะค่ำแห้งแล้วจังใดก็อยู่ดีมีแฮงมื้อนั้นพุ่นละ
โดย
ผู้เพิ่นสิจ้อน้ำให้นี่แม่นากับแม่น้อยเพิ่นเป็นพี่น้องกันสองท่านนี่แหละพี่น้องกันเพิ่นมีจนเล็กน้อยเนาะ เบาลี่นี่แหล้วเสนอเพิ่นไปก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามาแต่ละเทื่อก็เห็นสองครอบครัวนี่บ่มีน้ำใส่แบบนั้นโอเคบัดนี้เจ้าเทื่อค่อยกลับพุ่นเด้อ
โดย
เลย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเจ้าน้ำให้ใช้ก็ได้บ่าวเอ้ย
โดยโดยโดย
อยู่ดีมีแฮงทั้งสองคนทั้งแม่ฮักทั้งสองคนคือกันนั่นแหละ
โดยโดยอ่ะคือดีมีแห้งจ้าก็ได้
อยู่ดีมีแฮง โดย
ไปสาระ ครับ สบายดีเนี่ยตี้ <laughs> ไอ้
เกี่ยวกับจุกทองเลยขยะเขา
คนมากินข้าวเนาะปานนั้นอยากลดน้ำหนัก ไปสร้างมาครบได้นี่ เด้รถเพิ่นกับพี่น้องเนาะ อัดบ่ฝาท้ายรถให้แน่ อัดฝาท้ายรถให้แน่
เราอัดทางนั้นเด้อ
ฮะ
ทางขึ้นนักเลยครับ ได้ได้
เออ นิ้วเข้า
เออ
ไปแล้ว
ไปละ
ปิดคลิป
โอเคพี่น้องเอ้ยบานนี่หิวเขา
เฮ้
บ่แม่นได้ว่าหิวย้อนอดนะว่าสิลดน้ำหนักแต่มันอดบ่ได้อยู่นี่ <laughs> สิไปหากินข้าวก่อนมืดเหมือจนค่ำมื้อนี่
โอเคพี่น้องเนาะจังใดกะทางคลิปนี้เบาลิกับสาวนางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้องมาหอมนี่
โอ้ยเจ้ากะตี
โอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายนี่ ไปแล้วพี่น้องเอ